สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กลับมากับคลิป 2 แล้ว ไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยน makeup มาแค่นั้น เปลี่ยนที่คาดผมด้วย สำหรับในคลิปที่ 2 ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็น My Favorite หรือที่สุดของที่สุด ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 6 เดือนด้วยกันไตรมาสครึ่งปี ในส่วนของ Product ในด้านของ Hair Care Body Care แล้วก็ Nail แล้วก็อะไรอีกเล็กๆน้อยๆนิดนึง สำหรับในคลิปวิดีโอที่แล้วเราพูดถึงสกินแคร์แล้วก็เมคอัพไปแล้วใช่ไหมนะคะ วันนี้เราก็มาในส่วนอีกภาคต่อจากคลิปที่แล้วกัน มาเริ่มอย่างแรกในส่วนของ Hair Care ก่อนละกัน สำหรับอย่างแรกเลยที่ นี่เห็นสีผมไหม ก็คือสีนี้นั่นเองค่ะ Lisse Glossy Brown เพิ่งทำไปล่าสุด ไปเมื่อช่วงเดือน เมษายนที่ผ่านมา เคยบอกไปแล้วในคลิปของ Delicious ที่นัตตี้ไปตัดผมที่ร้าน 2B1 นั่นเองไปย้อนดูคลิปของ Delicious นะคะ ที่เป็นเล่นสงกรานต์แล้วก็ไปทำผมก็คือบอกไปแล้วว่าเราใช้สีนี้ ราคาเท่าไหร่ 350 บาทมั้ง Glossy Brown มันจะออกน้ำตาลนะคะ คือเขาจะมีสองเฉดมั้งในโทนน้ำตาลนะมีน้ำตาลเข้มกว่านี้แล้วก็น้ำตาลสว่าง อันนี้นัตตี้เลือกน้ำตาลที่สว่างขึ้นมา ตอนนี้ก็เริ่มย้อยแล้วแหละ เห็นไหมหัวเริ่มดำแล้ว แล้วจะทำสีผมไม่เป็นไรฉันซื้อไว้แล้ว เดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าสีผมใหม่จะทำอะไรแต่ ตอนนี้ใช้นะคะ Glossy Brown นะ อย่างต่อไปที่เพิ่งได้มา นั่นก็คือ เราทำสีผมใช่ไหมแล้วก็มีแชมพู กับครีมนวด คู่กัน ยี่ห้อของเบอร์กามอตนั่นเอง เคยพูดไปแล้วในผมสวยใช้อะไร อันนั้นตอนแรกนัตตี้ใช้สีเขียวสำหรับผมรู้สึกจะผมมันมั้ง อันนี้สำหรับผมแห้งแล้วก็ผมทำสีผมเสียค่ะ เป็นสีส้ม เห็นไหมสีส้ม ให้ดูว่าใช้จริงๆ เป็นแชมพูสูตรประจุบวกที่ ปลอดภัย ใช้แล้วอีนัตตี้ไม่เป็นสิว แล้วก็ไม่คันหัว แล้วก็ไม่มีซิลิโคนเพราะเป็นแบบว่าเป็นอะแชมพูใสอย่างนี้ คือมันสำหรับผมทำสีด้วยแต่ช่วยเรื่องสีผมไหมไม่ค่ะ แต่ มันเหมาะกับสภาพหนังศีรษะดิฉัน ซึ่งดิฉันใช้แล้วไม่แพ้นั่นเอง ก็เลยชอบใช้มาตลอด จากสีเขียวเปลี่ยนมาเป็นสีส้ม แล้วมาคู่กันก็คือ conditioner นั่นเอง อันนี้ซิลิโคนฟรีด้วยนะ เห็นไหม เขาเป็น ช่วยในเรื่องของผมขาดหลุดร่วงด้วยอะแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ถามว่าดีไหมดีจริงๆ คือมันรู้สึกว่ามันนุ่มนุ่มนุ่มแบบว่าที่ไม่ใช่แนวมันแบบว่าซิลิโคน base อะ คือถ้าเป็น conditioner ยี่ห้อทั่วๆไปจะเป็นซิลิโคน base ใช่ปะอันนี้จะแบบไม่รู้สึกถึงความเป็นซิลิโคน base เท่าไหร่ ก็เลยชอบ อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ขอโทษนะราคาฉันจำไม่ได้แล้วอ่ะ ประมาณ100กว่าบาทกับ200กว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ขนาด 200 ml อันนี้ 275 ml นะ ใช้ดีเหมือนกันแต่ ไม่ช่วยเรื่องสีผมนั่นเอง ถึงจะบอกว่าสำหรับผมสองสีแต่ไม่ช่วยเรื่องสีผม เหมาะกับสภาพหนังศีรษะนัตตี้นั่นเอง อย่างต่อไปในด้านของ hair care ที่เพิ่งถอยมา นั่นก็คือ TRESemmé นั่นเอง TRESemmé Extra Control Salon Finish Mousse นั่นก็คือมูสสำหรับใส่ผมสำหรับผม สำหรับแต่งจัดแต่งทรงผมอย่างวันนี้ก็ใส่มูสเหมือนกัน อันนี้เริ่มคลายแล้ว ก็ เป็นขวดใหญ่มาก เท่าไหร่เอง 299 บาทมั้ง 277 กรัม ก็เป็นเนื้อแบบ เนื้อมูสอย่างเงี้ย แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งเลยคือกลิ่นไม่แรง กลิ่นหอม กลิ่นแบบหอมว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะกลิ่นแรงเหมือนยี่ห้ออื่นๆ แล้วเขาบอกว่าเนื้อโฟมของเทซเนื้อมูสของ TRESemmé ดีมาก เนื้อมันแบบแน่นมากอะ คืออันนี้ชอบเพราะว่าเอ้ยมันราคาถูกดี แล้วเราไปดูคลิปวิดีโอของ TRESemmé เขามี ใน YouTube มาค่ะ เป็น TRESemmé Thailand แบบว่าแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เราก็ไปดูแล้วแบบ น่าใช้ดีก็เลยไปลองซื้อมา คือคาดว่าอาจจะไปถอยตัวอื่นเพิ่มเพราะรู้สึกว่าฉันปลื้มจริงๆกับตัว TRESemmé ตัวนี้นะ กลิ่นก็โอเค ถามว่าในเรื่องความรอนติดทนไหมนะ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะ ถ้าใส่มูสอย่างเดียว อันนี้นัตตี้ไม่ได้ฉีดสเปรย์ ก็คือใส่มูสอย่างเดียว ก็โอเค คืออยู่ได้ทั้งวันเลยอะ ละ หมดแล้วสำหรับในด้านของ hair care นะคะ ก็มีเท่านี้แหละไม่เยอะหรอก ก็ยังไงก็ลองไปเล่นดูกัน มาส่วนในด้านของ body care มากดีกว่า body care อย่างแรกเลย อันนี้ Eucerin pH 5 Lotion เป็นโลชั่นอาบน้ำสำหรับผิวแพ้ง่าย มี pH balance นั่นเองก็อันนี้ไม่ได้ซื้อเองขนาด 1,000 ml ขวดใหญ่เบ้อเร่อใช้ได้นาน อันนี้ไม่ได้ซื้อเอง อันนี้คุณแม่ซื้อให้ คุณนายแม่ดิฉัน เนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้นัตตี้กับพี่สาว เกิดอาการแพ้สบู่แบบ มันคันอะแพ้จนมันคันแล้วแบบพี่สาวยิ่งเป็นหนักยิ่งแบบ เป็นรอยจ้ำแดงๆแบบเป็นผื่น จ้ำแดงๆแม่ก็เลยไปซื้ออันนี้มาให้ใช้กันสองคนพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ลืม เพราะไม่ได้ซื้อเองไงก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องราคาใช้อย่างเดียวแค่นั้นก็โอเคดีใช้แบบว่า เอ้ยมันรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วก็ผิวไม่แห้งดีจริงๆแล้วก็ไม่คันด้วยหลังจากที่ใช้ อะไรอย่างต่อไปก็คือ มาดามเฮง Herbal Rose Olive Oil จริงๆฉลากมันสวยกว่านี้นะตอนแรก แต่อันนี้มันแบบว่าเหมือนน้ำมันมาหยดใส่อะน้ำมันในตัวเนี้ยมันหยดใส่ก็เลย สีมันก็เลยดำอย่างที่เห็น ก็เป็นน้ำมันมะกอกกลิ่นกุหลาบที่หอมมากกุหลาบจริงๆ มีสมุนไพรกุหลาบ อันนี้มันใช้ได้แบบว่า all in one ก็คือได้ทั้งได้ หัวจรดเท้าอ่ะก็คือ บอกว่าใส่ปลายเส้นผม ทาผิว ทาข้อศอกอะไรช่วงที่แห้งได้ อันนี้ดีมากขนาด 50 ml อันนี้ไม่ได้ซื้อเองมีคนซื้อมาให้นั่นเอง ก็ใช้แล้วชอบ รู้สึกมันจะราคา100กว่าบาทแล้วมีกลิ่นอื่นกันเนี่ย เดี๋ยวจะไปซื้อมาลองใช้ดู แล้วก็หอมมากกลิ่นแบบกลิ่นกุหลาบจริงๆ วิธีการที่นัตตี้ใช้สำหรับบำรุงส่วนมากจะใช้ทาผิว เพราะว่ามันหอม ก็คือแบบว่าใช้ฟังก์ชันเดียวกับ Baby Oil เลยก็คืออาบน้ำเสร็จ แล้วก็ยังไงอะ ยังไม่ต้องเช็ดตัวก็หยดอันเนี้ย 2-3 หยดแล้วก็ลูบบนผิว แล้วมันก็จะซึมหายไปกับผิวเลย นั่นเอง แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งของ มาดามเฮงอันนี้คือมันเป็นขวดแก้ว แล้วมันเป็นฝาจุกอย่างเงี้ย แล้วเวลาใช้ลำบากมากคือมันต้องเขย่าอะ เพื่อให้มันออกมา แล้วอีก้านตัวให้มันไหลอะมันค่อนข้างยาวนัตตี้ก็เลยมีวิธีแก้ด้วยการแบบว่าไป ไอ้นี่ไปงัดมันออกแล้วตัดก้านออกไป มันก็ก้านมันก็จะสั้นลงและผลิตภัณฑ์มันก็จะหยดง่าย ง่ายลง ถ้าซื้อขวดใหม่นะ อาจจะแบบว่า ไปหาอะไรใส่อะแล้วก็เทอันนี้ใส่ลงไปเป็นขวดปั๊มก็ได้อะไรเงี้ยมันจะได้ใช้งานง่ายขึ้น แต่ถามว่าชอบไหมชอบจริงๆ หอม การใช้งาน ใกล้เคียงกับ Baby Oil อย่างที่บอกแต่ Baby Oil มี Mineral Oil อันนี้เท่าที่ดูเขาบอกว่าไม่มี Mineral Oil เป็น น้ำมันมะกอก Olive Oil แท้ๆเลย ก็เลิศจริงๆ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูเอา แล้วอย่างต่อไปท้ายที่สุดในส่วนของด้าน เอ้ยยังไม่หมดสิ มาส่วนของในด้าน nail บ้างดีกว่า นั่นก็คือยาทาเล็บนั่นเองที่ทุกคนถามถึงมาก ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แต่งหน้าแบลๆใช่ไหมมีคนถามเยอะมากฉันทาสีนี้ บอกครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วนะ OPI สีแซนทานโตนิโอนะคะ สีนี้เลย แซนทานโตนิโอ มันจะออกแบบยังไงอะ น้ำตาลนูดๆที่เข้ากับสีผิวนัตตี้มาก จริงๆ คือ เป็นเรียกได้ว่าเป็นสีสิ้นคิดน่ะในช่วงครึ่งปีเนี่ย ที่แบบว่าทาตลอด คือที่ผ่านมานัตตี้ทา ใช้ยาทาเล็บประเภทแบบ โทนนูดชมพูเยอะแหละ นูดชมพูก็สวยนะ แต่แบบว่ามันค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวนัตตี้ยากนะ คือมันเราไม่ได้ขาวมา ก็เลยนูดน้ำตาลก็เลยจะแบบว่าโอเคกว่า เห็นไหม เป็นโทนนูดน้ำตาลที่เข้ากับสีผิวแล้วบอกว่า นัทเชื่อว่าทุกคนน่าจะทาได้ สวยดีดูแบบดูเล็บผู้ดีมากๆแต่วันนี้ทามันไม่ได้ทาวันนี้เพิ่งจะตัดเล็บมาเพราะว่าเล็บเริ่มยาวแล้ว เพราะว่าเวลาฉันใส่คอนแทคเลนส์แล้วลำบากมาก อย่างอีกอันนึงที่กันตายเหมือนกัน ของยี่ห้อ China Grace ค่ะ สี Fast Tag เป็นสีนูดๆเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นนูดแบบว่านูด น้ำตาล ชมพูนิดๆที่มีประกาย shimmer สวยมาก เห็นไหมสีนี้นะ อันนี้ OPI นะ อันนี้ China Grace Fast Tag Santonio เป็นออกแบบนูดน้ำตาลมีชมพูนิดนึง แล้วก็มีประกาย shimmer สีทอง ซึ่งสวยทาง่าย ดีก็ใช้มาตลอดเลยสองขวดนี้ใช้แทบ คือนึกอะไรไม่ออกทาสองสีนี้ไว้ก่อนอ่ะง่ายสุดแหละ สวยดี ราคาเท่าไหร่รู้สึกจะ250 บาทมั้งซื้อในอินเทอร์เน็ต อันนี้ฝากพี่สาวซื้ออีกทีไม่ได้เป็นคนเลือกเอง พี่สาวเลือกให้ก็คืออยากได้สีอะไรก็บอกนางไปแค่ ก็เลยสองสีนี้ที่ทาตลอด แล้วแน่นอนนัตตี้เชื่อว่าเข้ากับทุกสีผิว แน่นอน แล้วอย่างสุดท้ายนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว เป็นประเภทหมวดอื่นๆละกันใช้คำว่าอื่นๆ เพราะว่าไม่รู้จะไปจัดอยู่ในหมวดไหนนึกไม่ออก อันนี้ Kanebo Daily Cotton แต่แรม กล่องหน้าตานี้ ก็คือสำลีนั่นเองค่ะ เป็น cotton 100% ของ Kanebo นั่นเอง อันนี้กล่องหนึ่งมันบรรจุเท่าไหร่วะ 120 แผ่นนะคะ ราคาเท่าไหร่ราคา 200 บาท แพง แต่ เขาบอกว่า ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่าเนี่ย สำลี cotton แบบเขาเนื้อเขาหนามาก แล้วแบบว่า cotton แท้ๆยืดหยุ่นดี ไม่กินโลชั่น เช็ดแล้วไม่เป็นขุย ไม่เสียทรง เช็ดยังไงก็ได้ทรงเดิมกลับมา แล้วแบบนุ่มมาก นุ่มจนแบบว่า ฉันเข้าใจ feel แล้วว่าสำลีแพงเป็นยังไง แล้วด้านหลังกล่องเขาบอกมีบอกวิธีการเช็ดด้วยนะ ว่าเช็ดยังไง การใช้ ขนาดเนี่ย 45 คูณ 65 mm มิลลิเมตรใช่ไหม ก็ดีใช้ดี ตลอด แล้วบอกว่า คืออันนี้นัตตี้ใช้เฉพาะเช็ดหน้านะ คือไปเช็ดอย่างอื่นคงไม่ไหวอะแพงเกิน คือได้ feel ที่รู้สึกว่า ฉันดูสวยหรูกูใช้สำลีคาเนโบ แต่ดีไหมดี ซื้อต่อไหมคงซื้อ เพราะว่าได้ feel ที่ดีแล้วแบบว่า รู้สึกมันถนอมผิวหน้าฉันมากอะ และอย่างต่อไปอีกอันนึง อันนี้น่าจะหมวดมาในหมวดของ hair แต่ไม่ใช่ hair care นะ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์เสริมของ hair นั่นก็คือไดโซ โลฟองน้ำทรงปิ่นปักผม ก็เขียนอย่างนี้นะข้างหลัง ราคาก็ไดโซะ60 บาท เป็นทรงนี้เลยที่ทำอยู่วันนี้ ก็เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ วิธีใช้ทำยังไงก็คือ ใส่เนี่ย ใส่พวกอย่างเงี้ยก่อนมูส หรือว่าใครไม่มีมูสก็ใช้พวกเซรั่มก่อน ให้ผมแบบ ไม่ต้องถึงกับแห้งอ่ะ หรือแห้งก็ได้หรือหมาดๆหน่อยก็ได้ แล้วก็คือไม่ใช่ถึงขั้นเปียกเลยนะ คือหมาดแบบใกล้จะแห้งแล้ว แล้วก็พัน รอบ พันเก็บปลายแล้วก็ม้วนขึ้น ให้ได้ขนาดที่เราแล้วก็ม้วน แล้วก็เอาเนี่ยเก็บมา ทำก่อนนอนก็ได้แล้วก็นอน คือมันจะไม่ค่อยเจ็บผมเท่าไหร่ ไม่เหมือนแบบว่าโลนู่นอันนี้จะแบบนิ่มกว่า ไม่ค่อยเจ็บผมเท่าก็โอเคยังนอนได้อยู่ ยังไม่รู้สึกตกใจหรือไม่ถ้าให้ดีก็ใส่เน็ตคลุมผมแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็แกะแล้วก็มือสา หรือแล้วก็จะใส่มูสเพิ่มหรือว่าฉีดสเปรย์ให้มันอยู่ทรงได้ก็จะได้แบบ ลอนอย่างเงี้ย สวยง่ายสะดวกเร็ว สำหรับ NutTy ใช้ประมาณ 12 อัน ซื้อมาไว้ 12 อันก็คือ แพ็คหนึ่งมันมี 3 อันนะก็ซื้อประมาณใช้ ถ้าอย่างผม NutTy นะ ยาว ผมยาวประมาณนี้นะ แล้วก็หนาๆหน่อยก็เนี่ยใช้ประมาณ 12 อันโอเค แต่ผมใครไม่ยาวมากก็ซื้อประมาณ 9 อันก็โอเคแล้ว ก็หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ในด้านของ Hair Care Body Care แล้วก็อื่นๆอีกเล็กน้อยนะคะสำหรับในคลิปที่ 2 นี้ก็ ต้องบอกว่าไปลองเล่นกันดูละกัน ต้องบอกว่ายังไงอะคือทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้มันเข้ากับตัว NutTy ทั้งในด้าน skincare makeup hair care body care คือ NutTy ใช้แล้ว NutTy โอเค ซึ่งไม่ได้บอกว่าคุณใช้แล้วคุณจะโอเค เหมือนที่ NutTy ใช้นะคะ ยังไงก็ไปลองเล่นทดลองดูก่อนได้ อะไรที่หาไม่ได้ในประเทศนี้ก็ช่างหัวมันไปดูอย่างอื่นที่มันมีใกล้เคียงกันก็ใช้แทนกันได้ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ